สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของคริปโตยังคง sideway นะครับ คือไปทางด้านข้าง เมื่อวานก็อยู่ที่ สองล้านเจ็ด แต่ว่าวันนี้ สองล้านหก นะครับ แล้วก็ ดูเหมือนจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ โดยราคานั้นก็ ดีดกลับไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ สำหรับ BTC ที่เป็นเงินบาทไทยนะครับ ส่วน BTC ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ ราคาก็ย่อลงมาจาก แปดหมื่น นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะบวกขึ้นไปนะครับ โดยราคาบวกไป สี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปดูว่า เอ๊ะ เมื่อคืนนี้ มีดาวโจนส์ราคาร่วงลงไปนะครับ อย่างรุนแรงนะครับ ดาวโจนส์ร่วงลงมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับ ลบไป แปดร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ ถือว่าลงไปอย่างรุนแรง ทีนี้เราต้องไปดูว่ามันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมา หรือเปล่านะครับ จังหวะของเขาก็คือ ถ้าเราดูจากที่ใช้ indicator สองตัวก็คือ Bollinger Band กับ ตัว Linear Regression นะครับ ก็เป็นไปตามจังหวะของการเคลื่อนที่หลักโดยหลักการนะครับ โดยหลักการนะครับ หลักการของเราก็มีอยู่ว่านะครับ เมื่อนะครับ ราคาเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ Linear Regression สูงสุดสีเขียวและต่ำสุดที่ Linear Regression สีแดงนะครับ เมื่อราคาเข้ามาก็จะถูกผลักขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะกลับขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ เป็นเช่นนี้เป็น Infinity ไปทางขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่านี่เป็นราคาที่มาต่ำสุดก็พุ่งขึ้นไปสูงสุด ใกล้ Linear Regression ด้านบนเสร็จก็ร่วงลงมาต่ำสุดนะครับ และทีนี้ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่จับจังหวะ Linear Regression สูงสุด โดยเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะนี้เราก็ดูเหมือนว่าตัวดาวโจนส์ก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ คือราคาเขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะครับ มันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่ายังไงคือเขาจะมีข่าวหรือมีอะไรก็แล้วแต่ข่าวมันจะเป็นกระแส แล้วก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้คือดาวโจนส์นะครับ คือเราเล่าให้ท่านฟังแล้วก็ให้ท่านดูถึงหลักการว่าราคามันวิ่งขึ้นวิ่งลงโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่า ก็ต้องอ่าเขาเรียกอะไรนะครับ ถัดไปนี้เราก็ต้องดูว่าจังหวะถัดไปมันก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านะครับ เราก็ดูว่าเอ๊ะมันจะจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้น ตัว BTC ก็น่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ คือเขาย่อลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถัดไปก็จะเป็นจังหวะสูงสุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะต่ำสุดเช่นเดียวกันนะครับ เขาย่อลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จังหวะถัดไปก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีสัญญาณที่จะดีดกลับนะครับ ตัวนี้มีสัญญาณที่จะดีดกลับอย่างไรครับ ก็คือ อ่าเรานะครับ ให้ความหมายของการ rebound ก็คือว่า มีแท่งเทียนสีแดงนะครับ แล้วก็ต้องมีแท่งเทียนที่คล้ายๆ doji ที่มี ไส้เทียน ทั้งทั้งข้างบนและข้างล่าง และ วันพรุ่งนี้นะครับ คือสัญญาณของวันพรุ่งนี้ต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นมานะครับ ก็รอดูติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับว่า จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จะ sideway ขึ้นไป การเคลื่อนที่ของเขาก็เป็นไปตามหลักการก็คือวิ่งตามสุดขึ้นสูงสุดนะครับ เราก็ย่อเข้าไปดูก็ได้นะครับ เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ก็คือถ้าราคาเข้ามาในกรอบ linear regression เนี่ย โดยเข้ามาทางนี้ก็ขึ้นสูงสุดตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นสูงสุดตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ จังหวะถัดไปก็จะต้องขึ้นสูงสุดทางนี้นะครับ คือ เป็นเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ เราต้องหลักการของเราก็คือต้องยึดถือแนวโน้มของมันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องมั่นใจได้ว่าราคากำลังจะดีดกลับนะครับ แต่ละทุนถ้าราคาจะดีดกลับท่านยังไงต้องทำยังไงครับ ก็ต้อง อ่าเข้าแล้วก็ต้อง ทำการ เก็งกำไรนะครับ โดยที่นะครับ กำไรที่มันจะวิ่งขึ้นไปสูงสุดก็คือแถวนี้นะครับ คือ มาที่สามล้าน สามล้านสองนะครับ จากราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่สองล้านหกนะครับ สองล้านหกนะครับ ก็จะขึ้นไปที่ ก็จะขึ้นมาที่สามล้านสองนะครับ อันนี้ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ราคาก็อาจจะ วิ่งขึ้นวิ่งลงตรงนี้ก็คือต่ำสุดก็คือสองล้านหก ขึ้นไปที่สามล้านสองนะครับ นี่คือกำไรที่ท่านจะได้ในช่วงจังหวะขา ขาขาเขาเรียกขาไซด์เวย์อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ คือ จังหวะมันจะเป็นจังหวะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรท่านนักทุนนะครับ คือถ้าเกิดเราเล่นแล้วก็ คือเราซื้อขายตามจังหวะนะครับ วัฏจักรของราคาก็คือเมื่อราคามาต่ำสุดมันต้องเด้งกลับขึ้นไปสูงสุดใช่ไหมครับ เมื่อราคาต่ำสุดเนี่ย มันต้องเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุด สูงสุดของมันของเราที่เห็นตรงนี้ก็คือสามล้านสองนะครับ เราก็ไปรอขายที่สามล้านสองนะครับ ก็มีตอนนี้ก็คือมีหลายท่านที่กำลังดูเหมือนว่าจะติดดอยกันนะครับ ทางทุนก็ ลองใจเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ถึงถึงตอนที่จะต้อง จะต้อง ซื้อใหม่หรือว่าเพิ่ม ดี ซี ดี ซี เอ เข้าไปนะครับ ซื้อเข้าไปเลยตอนนี้นะครับราคาก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับก็คือเป็นแนวโน้มของจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ คือถ้าถ้าบอกตอนนี้ก็คือว่า ดาวโจนส์ลงมาเอ้ไม่ใช่ครับ BTC หรือคริปโตเนี่ยเป็นจังหวะลงมาต่ำสุด เหมาะแก่การเข้าช้อนซื้อนะครับ แล้วก็ อดทนถือให้ราคาขึ้นไปที่สามล้านสองนะครับ ถ้าเป็น BTC นะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับส่วน ยู เอส ดี ก็ เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ หลุดกรอบ Linear Regression ด้วยนะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway rebound ขึ้นไป นะครับ ก็จะกลับไปที่ เก้า เก้าหมื่นสี่ ดอลลาร์นะครับ จุดต่ำสุดตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับเจ็ดจาก เจ็ดหมื่นหกพัน เขาก็จะวิ่งกลับขึ้นไปที่ เก้าหมื่นสี่พัน ดูจากตรงนี้นะครับ ก็ดูกันง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็เก็งกำไรกันง่ายๆแบบนี้แหละครับ แล้วในวันพรุ่งนี้จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ คือถ้าเราดูจาก การเคลื่อนที่ของเขานะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือ จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับวันนี้นะครับราคาของเขา เป็นแท่งเทียน ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้ราคาก็จะเปิด แท่งเทียนเขียวนะครับ ก็จะขึ้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือจังหวะที่มันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า เย็นนี้นะครับยังคงเป็นจังหวะแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่นะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปเป็นแท่งเทียนเขียวยาวนะครับ แต่นะครับ เราจะมั่นใจได้อย่างไรเราก็ ต้องดูนะครับ indicator ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ต้องดู indicator อาร์ เอส ไอ นะครับว่ามันจะเป็นจังหวะนั้นได้หรือเปล่านะครับ ก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับ เป็นจังหวะชี้ชันขึ้นได้หรือยังนะครับ เป็นจังหวะที่ราคาจะ ค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาค่อยๆชี้กลับขึ้นไปนะครับ และถ้าราคาค่อยชี้กลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับยิ่งเป็นจังหวะอันดีแล้วก็ราคาขึ้นไปชน ก็คือในวันพรุ่งนี้ราคาจะต้อง sideway up ขึ้นไป ราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไป แล้วก็ไปชนเส้น ห้าสิบครับ เมื่อชนเส้น ห้าสิบ ราคาจะเป็นแท่งเทียนแท่งแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ก็ดูแล้วมันก็ support ซึ่งกันและกันนะครับ โดยมันจะค่อยๆเริ่มบวกขึ้นไปนะครับ ไปดู time frame สี่ ชั่วโมงหน่อยนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงบอกว่าราคากำลังดีดกลับขึ้นไป เห็นไหมครับ เขากำลังจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ อีก สี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็คือบ่ายโมงนั่นครับ ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าเขาเขาลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ ลงมาต่ำสุดแล้ว ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป อันนี้คือ BTC ยู เอส ดี นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ อันนี้คือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ซื้อหรือไม่ซื้อท่านนักทุนก็พิจารณาได้จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันอาจจะค่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ตอนนี้ราคาอยู่ที่เจ็ด เจ็ดหมื่นดอลลาร์ใช่ไหมครับ เจ็ด เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าพันดอลลาร์ มันก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปทำกำไรเร็วสุดที่ราคา แปดหมื่นสี่พัน นะครับ เร็วที่สุดก็คือมันจะไปที่ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าท่านเข้าที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นไปที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ท่านก็ได้กำไรนิดหน่อยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะครับของราคานะครับ เอ๊ะแล้วก็บอกว่า เอ๊ะทำไมมันมันจะต้องขึ้นอย่างนั้นล่ะลุง ทำไมราคามันขึ้นสั้นๆแบบนั้น มันก็ต้องเป็นไปตามกรอบ linear regression นะครับ กรอบกรอบ linear regression นะครับ แล้วก็ทิศทางของ Bollinger Band โดยยึดตัวนี้อีกทีนะครับ ไปดู Luna ที่เป็นเงินบาทไทยนะครับ Luna ก็กำลังดีดกลับขึ้นไป เห็นไหมครับว่ากำลังค่อยๆราคา ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วมันก็มาต่ำสุดนะครับ และก็จะเป็นจังหวะที่ชี้ขึ้นไปนะครับกำลังจะกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป มาที่จุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปที่จุดที่สองนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ก็จุดต่ำสุดนะครับ จุดที่สองขาลงนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นไปที่หนึ่งคือตรงกลางนะครับ คือความสำคัญเราก็ต้องดู Bollinger Band นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าราคามันดีดกลับขึ้นไปนะครับ มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปแต่แต่นะครับ ถ้าเราดูนะครับ จะเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ มันมีโอกาสที่จะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ จากอะไรครับ จากราคานะครับ มันอาจจะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ ขาลงนะครับ ถ้าเราเช็คขาลงนี่ก็อาจจะมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มันยังมีโอกาสที่จะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ คือมันลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ ก็คือถ้าท่านรอซื้อที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด เอาไว้ ท่านก็น่าจะได้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าราคามันลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ทีนี้จังหวะถัดไปมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ sideway ขึ้นไปนะครับ สำหรับ Luna นะครับ แต่ แต่อะไรครับ แต่ Luna ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ มันยังคงมีจังหวะลงนะครับ และยังคงลงต่อนะครับ สำหรับ Luna ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ Luna ยู เอส ดี ยังคงลงต่อนะครับ แล้วก็ ราคาลงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะฮะ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ ไม่ดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือมันยังคงลงได้อีกนะครับ คือจังหวะนี้มันยังคง sideway down นะครับ ทุกท่านครับ ถ้าเราดูดูพัสภาพของเขานะครับ ดูหลักการของเขาแล้วก็ มันเป็นจังหวะขาลงหรือยังนะครับ ถ้าเราดูจังหวะของเขานั้นโดยใช้ Elliott Wave นะครับ นี่คือที่หนึ่ง นี่คือสอง นี่คือสาม และสี่ แล้วก็ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ามันจบนะครับ Elliott Wave ขาลงนะครับ และทีนี้พอมันจบปุ๊บ มันก็จะดีดกลับขึ้นไปเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สี่ ห้า นะครับ เราก็ต้องมุ่งหวังให้มันเป็นขาขึ้นนะครับ ให้มันจบขาลงนะครับ มันลงมันจบขาลงนะครับ ก็อยากให้มันจบขาลงแล้วเป็นจังหวะขาขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ ลูน่านะครับ แล้วคลิปก่อนหน้าคือคลิปเมื่อวานนะครับ ลุงก็เช็คแล้วว่า เอ๊ะ กรอบ Linear Regression นี่มันมีโอกาสลงมาที่ ต่ำกว่า ต่ำกว่าหนึ่งบาท แสดงว่าลูน่ามันจะมีการ คือเลิกซื้อเลิกขายใช่ไหม ลุงก็ยังลุ้นนะครับว่ามันอย่าให้มันเลิกขายนะครับ แต่ว่า ดูจากกรอบ Linear Regression แล้วมันมีโอกาสที่จะลงมาเลิกขาย เพราะนั้น ก็ต้อง ระมัดระวังกันนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงก็ต้อง ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราจะ ขายออกออกเลยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องทำทำการลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักทุนเพราะว่า ถ้าเรา ตอนนี้ลุงก็มีอยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นสี่นะครับ มีเงินอยู่หมื่นสี่อยู่ในตัวลูน่านะครับ ก็น่าจะลองขายดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นกำไรนะครับ ก็อาจจะลองขายหมื่นสี่ออกมานะครับ เอาไป เอาไปซื้อตัวอื่นดูนะครับ เอาแล้วถ้าเกิดลุงเอาออกมาหมื่นสี่ลุงขายทิ้งไปเนี่ยลุงจะมาซื้อตัวไหนนะครับ ลุงก็ไปไล่ๆดูนะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับเป็นสีเขียวนะครับในวันนี้นะครับเราจะเล่นตัวไหนดี ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับ เราดูหาเราดู ตัวอื่นแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีนะครับ มาที่ตัวใดแล้วกันนะครับสามสิบสามบาทนะครับ ดูตัวใดแล้วกันนะครับ จังหวะของเขานะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ และมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าราคามาอยู่ที่ ยี่สิบสาม สามสิบสามบาทนะครับ ราคาตอนนี้เป็นสามสิบสามบาทนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ดู time frame สี่ชั่วโมงยืนยันก่อนนะครับ time frame สั้นๆสี่ชั่วโมง ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ในสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะ เก็งกำไรสั้นๆนะครับ ซื้อสามสิบสามขายสามสิบสี่นะครับ สามสิบสาม สามสิบสี่นะครับ มันมีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปนะครับน่าจะเป็นจังหวะเช่นนั้นนะครับ ตัวใดนะครับมีโอกาสนะครับ ตัวตัวไหนอีกนะครับตัวอื่นก็จะเป็นตัว ตัว เอ็ม เค อาร์ นะครับไปดู เอ็ม เค อาร์ หน่อยนะครับ โอ้เป็นจังหวะสวยงามนะครับสี่ชั่วโมงนะครับเด้งขึ้นไปนะครับ เด้งแบบเด้งแบบคือราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ สี่ชั่วโมงแล้วก็ดูหนึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้นะครับหนึ่งชั่วโมงเป็นแท่งเทียนเขียวยาวนะครับ ราคากำลังจะขึ้นไปชนเส้นห้าสิบนะครับ แล้วก็มันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะขึ้นไปที่หนึ่งแล้วก็จะขึ้นไปที่สอง ก็ ซื้อที่ ลงทุนที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน บาท ก็ไปขายที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าท่านนักทุนเห็นด้วยก็ลองลองเก็งกำไรดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ต้อง ต้องหาทางพิจารณานะครับว่าเราจะทำการ ออกจาก คือคือขายขายเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวลูน่านะครับ ลูน่าตอนนี้ลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ นะครับ ถ้าเราขายลูน่าได้ก็ยังมีเงินเหลือ หนึ่งหมื่น บาทกว่าๆเอามาลงทุนตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวลุงพิจารณาขายลูน่าก่อนนะครับ แล้วก็เอามาลงทุนตัวอื่นนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจว่าเรา ควรจะต้องตัดใจถ้าราคามันไม่ไปไหนนะครับ หรือเราเอาเงินไปลงทุนให้ราคามันพุ่งขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่มันจะดีดกลับขึ้นไป ตอนนี้ก็เป็นคือเป็นจังหวะที่เราจะต้องเข้าช้อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณของมันเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะเป็น rebound นะครับเราก็ต้องดูล่วงหน้านะครับว่าจังหวะโอกาสจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ จะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าก็ต้องดูล่วงหน้านะครับ ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ สุดท้ายนี่นะครับฝากเอาไว้นะครับสามสิ่งที่ทุกคนจะต้อง พึงระมัดระวังชีวิตของเรานะครับ ก็คืออย่าใช้ชีวิตให้ให้ เราอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างในแต่ละวันนั้นให้เป็นเรื่องธรรมดานะครับโดยนะครับเราจะต้องมีการรักษาศีลห้า แล้วก็ มีการทำทานเพื่อสร้าง บารมีให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ต้องมีการ ดูแล้วก็ภาวนา ก็คือขอ คือคือต้องมีการขอ ขอด้วยความไม่ได้ลงมือลง คือไม่ต้องใช้ปัจจัยนะครับก็คือการภาวนานะครับ คือการภาวนานี้เราไม่ต้องใช้ปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาจากจิตใจของเรานะครับ ก็คือมีการ รักษาศีลห้าแล้วก็สร้างบารมีด้วยการทำทาน แล้วก็ภาวนาแล้วก็ คือการภาวนานี่มีทั้ง ภาวนาด้วยการสวดมนต์แล้วก็ ภาวนาด้วยการ ตั้งสมาธิหรือนั่งสมาธินะครับเราก็จะเกิด บุญกุศลขึ้นมานะครับ คือกุศลที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทคือการภาวนานะครับ เขาจะมีการภาวนาแล้วก็จะได้กุศลขึ้นมาจะมีบุญขึ้นมาจากการภาวนา นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ว่า ลุงก็ ลุงก็เข้าใจว่าสิ่งที่มัน พูดมานั้นมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็มีที่ไปที่มานะครับมันต้องมีเหตุและผลของมันนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีมากบารมีนะครับสะสมบารมีทุกๆวันนะครับ ก็จะได้เป็น มหาเศรษฐีนะครับเป็นมหาเศรษฐีได้ท่านต้องรู้จักการ ทำบุญทำทานมีบารมีนะครับ ก็ฝากท่านทุนพิจารณาไว้นะครับด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
바이바이.
시시 많이 들어 주 세 요.
들어 주 세요. 많이 들어주세요.